สวัสดีครับนี่คือ insight News เล่าข่าวการเมือง ทางออกก้าวไกลเพื่อไทยจากประธานสภาถึงนายกเก้าอี้ประธานสภาจะต้องมีข้อสรุปตกลงเป็นภายในระหว่างพรรคก้าวไกลและพรรคเพื่อไทยได้แล้วเพราะวันเวลาการโหวตแต่งตั้งท่านประธานที่เคารพคือวันที่ 4 กรกฎาคมที่จะถึงนี้ ซึ่งก็อีกไม่นานนักดังนั้นพรรคอันดับ 1 กับพรรคอันดับ 2ต้องมีข้อยุติในเรื่องนี้ให้เป็นมติอย่างเด่นชัด เพราะถึงเวลาโหวตถ้ายังไม่ลงตัวรับรองได้ว่าขั้วอำนาจเดิมจะต้องเข้ามาแทรกเสนอชื่อคนของเพื่อไทยให้ได้ปั่นป่วนกันแน่ ขณะเดียวกันถ้าตำแหน่งประธานสภาสามารถตกลงกันได้แบบไม่มีอะไรติดข้องหมองใจระหว่างสองพรรคจะส่งผลให้การเดินหน้าจัดตั้งรัฐบาลหนักแน่นมั่นคงมากขึ้น ภายใต้สูตร 8 พรรค 312 เสียง เพื่อร่วมกันฝ่าด่านที่สำคัญอย่างยิ่งยวดนั่นก็คือการโหวตนายกรัฐมนตรีในกลางเดือนกรกฎาคม 8 พรรคจะดันชื่อพิธาลิ้มเจริญรัตน์ซึ่งจะต้องเผชิญกับเสียง 250 สวที่ส่วนใหญ่ยังคงไม่ยอมให้ผ่านนั่นก็คงจะต้องสู้กันอย่างดุเดือดอาจจะต้องโหวตกันหลายรอบประชุมกันหลายหนยกเว้นเกิดประเด็นสอดแทรกเข้ามาก่อนนั่นคือคดีหุ้นสื่อ ว่ากันว่ามีกลุ่มสวเริ่มใจร้อนอยากเร่งคดีหุ้นสื่อเพื่อจัดการกับพิธาให้รู้ดำรู้แดงโดยไม่ต้องรอให้มาถึงวันโหวตแต่งตั้งนายกรอขั้นตอนของกกต.ที่จะใช้มาตรา 151 กระบวนคดีอาญาดูท่าชักช้า อาจจะใช้ช่องมาตรา 82 รัฐธรรมนูญให้รวดเร็วกันไปเลย เป็นประเด็นสอดแทรกที่จะต้องจับตากันต่อไป แต่อย่างที่บอกว่าถ้า8พรรคยังสามัคคีกันดีไม่แปรเปลี่ยนไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นสูตรรัฐบาลก็ยังไม่พลิกไม่มีช่องให้พรรคลุงลุงฟื้นคืนชีพได้ อย่างมากที่สุดก็แค่เปลี่ยนนายกเป็นคนของพรรคเพื่อไทยดังที่รับรู้กันในวงกว้างการเมืองวันนี้และทุกฝ่ายยอมรับกันได้นั่นคือถ้าไม่ใช่พิธาก็ต้องเป็นเศรษฐา ไม่มีส้มหล่นไปถึงมือลุงเป็นอันขาด แต่แน่นอนวันนี้ทั้ง8พรรคยังเดินหน้าสนับสนุนพิธาเป็นนายกไม่มีแตกขั้ว แม้ว่าเบื้องหน้าจะเต็มไปด้วยอุปสรรคขวากหนาม ทั้งกับระเบิดที่จะต้องผนึกกันเดินหน้าฝ่าไปให้ได้ไปให้ถึงที่สุดถ้าพิธาไปไม่ได้จริงๆก็ต้องเป็นเศรษฐาทวีสิน ดังนั้นเบื้องแรกหวังว่าการตกลงเรื่องประธานสภาจะเรียบร้อยลงตัวไม่ติดใจอะไรกันอีกเพื่อให้บรรยากาศการเดินหน้าตั้งรัฐบาลฝ่ายประชาธิปไตยไม่มีใครแอบมาสอดแทรกได้มีเหมือนกันบางคนแอบมองสถานการณ์เบื้องหน้าแล้วเสนอสูตรจัดตั้งที่ลงตัวที่สุดหนึ่งพรรคเป็นประธานสภาอีกพรรคก็เป็นนายกอะไรทำนองนั้น ขอขอบคุณข้อมูลจากข่าวสด อย่าลืมกดติดตามหรือฝากคอมเมนต์ไว้ที่ใต้คลิปได้นะครับ ขอบคุณครับ